ช่วงต่อไปก็เป็นคุณความสุขนะครับ ฟังคุณเอกเล่าแล้ว
ครับผม ครับผม อย่างนี้นะฮะ ในช่วงที่
ก็นึกถึงเรื่องตัวเองนะครับผม
ผมจะเดินทางไปใต้
ครับ
ครับครับเดินทางไปใต้เนี่ยผมใช้รถ จะเห็นรถสภาพของเป็น S Cab รุ่น 2004
ครับ
4 4 wheel ตัวใหญ่ คือผมจะต้องเดินทางออกจากนครสวรรค์เนี่ย ประมาณ6 โมงเย็น
อืม
เพื่อจะไปแจ้งเช้าหรือตอนเย็นที่จังหวัดสตูล มันมีจังหวะที่ผมรู้สึกว่าผมโดนแล้ว คือผม ครั้งที่สองที่ผมไปนะครั้งแรกขึ้นเครื่องบินครั้งที่สองเนี่ยไปรถยนต์ส่วนตัว
อืม
แล้วทีนี้ผมเข้าใช้เส้นทางจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ครับ
เป็นหลักเส้นทางหลักเราเข้าใจว่า GPS เนี่ย จะส่งเราไปถึง จังหวัดที่เราเป้าหมายที่เราต้องไปอ่ะ ไปถึงประจวบก็ยังดีใช่ไหมฮะทีนี้
อืม
มันเข้าไปในเส้นทางที่ มันไม่น่าจะใช่อ่ะ ไปก็ไม่มีอันเนี้ยแฟนรู้หมดเลยครับว่ามันเริ่มผิดสังเกตคือเราไปยาวเลย รถก็มีสวนนะฮะถนนเนี่ยก็เหมือนปกติแต่ว่า สองในประมาณ2 ชั่วโมงนั้นเนี่ย ผมนับ รถคันเดียวได้คือรถ10 ล้อ ที่สวนทางผมมา สวนทางกลับเลยนะฮะ ซึ่งตลอดเส้นทางมันก็เริ่มเป็นข้างทางก็เป็นแม่น้ำผมก็เริ่มจับ
อืม
GPS ใหม่ มันก็บอกว่าถูกแล้วถูกทางแล้วแต่ ที่ผมผิดสังเกตก็คือยิ่งไปยิ่งลึกแล้วก็ยิ่งมีการสร้างทางโดยที่ มีรถ สร้างทางจอดอยู่ข้างทางอ่ะ
อืม
แล้วมันไปเรื่อยๆแล้วมันก็กลับมาเหมือนเดิม ไปจนแบบเรา เริ่ม ในใจผมรู้แล้วว่าน่าจะโดน เพราะว่ามันจะมีเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือ ผี อะไรนะยายกลับอะที่สุพรรณน่ะ หรือชัยนาทเนี่ยแหละไม่แน่ใจนะ
อืม
แต่ผมไม่เจอ แต่ผมเข้าใจว่าเรากำลังโดน ผมไม่บอกกับแฟนไม่บอกกับ คนที่ขับในรถหรอกเพราะแต่เราคนขับเพื่อความสบายใจเขา
อืม
ผมก็ขี่รถไปเรื่อยๆเข้าใจว่าสักมันข้ามสะพาน ไอ้ที่ว่าเป็นสะพานรถไฟอ่ะสองสามสะพานแล้วมันก็ไม่พ้นสักทีอ่ะคือไปแล้วก็เหมือนกับว่าเราไปเลาะอะไรก็ไม่รู้แต่มันก็
อืม
วิ่งไปตามเนี้ย เส้นทาง
ครับ
ไปเรื่อยเลยเนี่ยแฟนผมได้ยินอยู่ และคราวนี้ผมเลยตัดสินใจค่อยๆชะลอรถก็เริ่มทะเลาะกับแฟนแล้ว
อืม
แต่ในใจผมเริ่มท่องคาถา ในใจผมแล้วนะว่าเอางี้ดีกว่าขอดู GPS อีกรอบหนึ่ง จอดดูเลยนะฮะ แล้วผมขอหักเลี้ยวเข้าซ้าย เพื่อขึ้นเส้นทางหลักดีกว่า เพราะเส้นทางเนี้ยมันไม่ใช่เส้นทางที่เราจะต้องไปแล้วเพราะสถานที่ที่เราไปเนี่ยน่ากลัวมากขนาดผมสำรวจผมยังกลัวเลยนะแต่ผมถือว่าผมมีอาวุธปืนไปด้วย
อืม ครับ
ก็เลยอุ่นใจแต่ว่ามันไม่มีใครเลย
อืม
ตรงนั้นคือไม่มีรถสวน ไอ้เรียกก็คำว่าบางบทเนี่ยมันอาจจะมีจริงนะฮะแล้วก็ผมได้หลงตลอด
อืม
หลงเส้นทางคือไม่น่าหลงนะเพราะมันเป็นตรงจาก สุพรรณบุรีแล้วต้องเข้านครปฐม เราชี้เป้าเข้านครปฐมก่อน
อืม
แต่มันไปไม่ได้ มันคล้ายๆว่าเราวนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อืม
อันเนี้ยดึกดึกมากเลย
ครับ
น้ำมันผมใช้แก๊สกับน้ำมันบวกกัน
อืม
แล้วแก๊สเริ่มหมด
อืม
น้ำมันก็เริ่มต้องใช้แทนแก๊สแล้ว
อืม
อันนี้ปั๊มก็ไม่มีหาจุดปั๊มไม่ได้
ครับ
อันนี้พูดไปแล้วก็คือ หวาดเสียวอะคือถ้าเกิดมันไปดับกลางทางหรืออะไรเราหาคนช่วยไม่ได้นะครับ
อืม ครับ
อันนี้ดีไม่เจอผีแต่เรากำลังเจอสิ่งที่มันลี้ลับ
อืม
ของจริง
อืม
นะครับขอบคุณมากครับ
แล้วถามหน่อยแล้วคุณความสุขเนี่ย ตอนที่ขับอยู่ในวังวนหาทางออกไม่ได้เนี่ย ได้ไปคิด แบบอยากจะเจอเรื่องพวกนี้ไหม
ผมคิดในใจแล้วนะครับเรื่อง
ว่า
ยายกลับอ่ะผีอะไรนะผียายกลับอ่ะที่ว่าวิ่งวิ่งตามรถอ่ะผมคิดแล้ว
อืม
แต่ผมคิดว่าไม่พูดผมพูดไม่ได้เพราะว่า
อืม
มันมีเมียกับลูกผมอยู่ ผมให้สบายใจเลยเดี๋ยวก็
อืม
เดี๋ยวถึงไปเดี๋ยวก็ถึงแต่ใจอ่ะผมคิดแล้วล่ะว่ามันไม่ใช่ทางที่เราต้องมานะ
อืม อื
เพราะเรามาผิดทางแล้ว
ม
เพราะวนลงมาล่างอ่ะรอบราชพาสองรอบนะฮะแล้วก็เข้าที่เดิม แล้วก็ขี่ตรงไป
อืม
พอตรงไปปุ๊บเนี่ยมันจะเจอทางที่มันคล้ายเดิมๆอ่ะ
อืม อืม
หรือมันจะสะพานแล้ว ด้านซ้ายขวานี่คือทุ่งนาหมดเลยฮะ
อืม
แล้วเราต้องตัดสินใจชะลอเห็นแสงสว่างแล้วเราจับจุด GPS อีกรอบนึง
ครับ
แล้วบอกว่าเราต้องตัดเข้าหมู่บ้านอะไรสักที่อ่ะแล้วผมต้องขึ้นถนนกลางให้ได้อะถนนเส้นหลักให้ได้อ่ะ
อืม
อันนั้นคือเริ่มต้นใหม่เข้านครปฐมเลย เนี่ยคือความแปลก เรื่องจริงๆคือสุพรรณบุรีเนี่ยผมคิดว่าถ้าไม่จำเป็นนะฮะคือเนี่ยเดี๋ยวจับ
อืม
GPS เอาความแม่นยำ
อืม
ความเคยชินในเส้นทางดีกว่า ถ้าคุณแปดทีไปเนี่ย
อืม
ผมรับรองเลยว่าจะอาจจะเจอแบบผม
อืม อ่ะ
เรื่องมันก็มีอยู่ว่าคืนนั้นน่ะ